ได้เลยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมณัฐภูมินนทศิริกุลปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับ ใคร แจ้งถึงโครงการด้านสิ่งแวดล้อมของอบจ.นนทบุรีนะครับในนามของโครงการคลองสวยน้ำใสนะครับซึ่งได้ดำเนินการ จัดทำ กิจกรรมมาเป็นเวลา 16 ปีแล้วนะครับซึ่งเพื่อมุ่งหวังปลุกจิตสำนึกนะครับให้กับ เยาวชนนะครับให้กับประชาชน โดยเฉพาะ การสร้างจิตสำนึกการสร้างความร่วมมือโดยผ่านสถาบันการศึกษานะครับซึ่งเป็น สิ่งสำคัญที่เด็กๆเยาวชน ได้ มีความร่วมรู้ร่วมคิดแล้วก็ร่วมปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับกิจกรรมในปีนี้นะครับเป็นกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้ชื่อนะครับ Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ 6 นะครับซึ่งในปีนี้ เน้นกิจกรรมด้าน การเปลี่ยนแปลงของสภาพ ภูมิอากาศของโลกนะครับซึ่ง ในงานก็จะมี การจัดนิทรรศการนะครับ การจัด องค์ความรู้นะครับต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมในการที่จะช่วยกัน ลด โลกร้อนโดยการลด ก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งน้องๆเด็กนักเรียนก็ได้ มีผลงาน ออกมาด้วยนะครับในวันนั้นจะมีทั้งการแสดงมีทั้งการจัดนิทรรศการนะครับเพราะฉะนั้น จึง นำเรียนแจ้งโครงการในปีนี้ครับ
ทั้งสองท่านมีอะไรเสริมไหมคะ
ผอ.กล้วยก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชนะคิดใจเดียวผู้อำนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับ จังหวัดของนนทบุรีนะคะแล้วก็ร่วมกับสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาประถมศึกษาเขต1เขต2และสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะคะ และยังร่วมกับ สมาคมนะคะผู้ประกอบวิชาชีพการบริหารการศึกษานะคะเอกชนนนทบุรีนะคะเป็นความร่วมมือร่วมกันในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาตามโครงการคลองสวยน้ำใสนะคะ ในกิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 ที่ 9 นี้นะคะโรงเรียนต่างๆได้นำผลงานที่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนนะคะมานำเสนอให้กับทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับชมเรียนเชิญ ประชาสัมพันธ์ให้เข้ามาร่วมกันนะคะดูกิจกรรมของโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีนะคะขอบคุณค่ะ
อยากให้เสริมในเรื่องของการลด PM 2.5 แล้วก็สุดท้ายคือเชิญชวนมาเที่ยวงาน
ค่ะ สำหรับสิ่งที่คุณครูแล้วก็นักเรียนได้ทำร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 16 ปีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
นนทบุรีนะคะ ที่สนับสนุนสิ่งนี้เนี่ยต่อเนื่องมาถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ ยาวไกลมากนะคะ แล้วก็พวกเราเนี่ยทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจริงในห้องเรียนแล้วก็ในชีวิตจริงด้วย ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญกับพวกเราทุกคนในวันนี้แล้ว แล้วก็การมาร่วมงานค่ะ รับรองว่าเราจะได้แนวคิดใหม่ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง สามารถนำ ไปใช้ในครอบครัวแบบ ปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถส่งผลกระทบ แบบใหม่ให้กับสิ่งแวดล้อมเราได้นะคะ โดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย ถ้าใครรู้สึกว่าฝุ่นเป็นปัญหากับเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิตของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ การมาเที่ยวงานนี้ค่ะ ทำให้เราได้รับไอเดียใหม่ ปลูกพื้นที่สีเขียวเล็กๆในใจของพวกเราทุกคนร่วมกันค่ะ
กิจกรรมไฮไลท์ภายในงานมีอะไรบ้างครับ
เชิญครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมไฮไลท์นะคะ อยากให้เดินชมนิทรรศการซึ่งเป็นผลงานนวัตกรรมนะคะ จากคุณครูและนักเรียนทั้ง 3 สังกัดค่ะ กิจกรรมถูกตีความ โดยคุณครูทุกสาราวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี coding วิทยาศาสตร์เชิงชีวะ เรื่องง่ายๆเลย เช่น การปลูกพืชหมุนเวียน กับการใช้ชีวิตประจำวัน การรับประทานอาหารอย่างไรที่จะทำให้เราไม่รบกวนโลกใบนี้เลย ลดคาร์บอนอย่างไร เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ การรับประทานอาหารของเราพฤติกรรมซ้ำๆที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีบางส่วนที่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ เพราะฉะนั้นการเข้ามาร่วมงานค่ะ เรียนรู้กับเด็กๆในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ปรับเปลี่ยนนิดเดียวค่ะ carbon footprint ของเราก็จะดีขึ้นในทุกๆภาคส่วนนะคะ
ครับถูกครับ
อ่าแล้ว
อันนี้คือไฮไลท์ที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของ
วันงาน
นวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากห้องเรียน เรานำนวัตกรรมไฮไลท์เนี่ยจากห้องเรียนมานำเสนอให้กับประชาชนทราบนะคะ ส่วนที่2คือเรื่องของการแสดงค่ะ ในส่วนของการแสดงทั้งเวทีเล็ก ทั้งเวทีใหญ่ เราเอาการแสดงเชิงวัฒนธรรมและความสามารถของเด็กๆ ตั้งแต่ดนตรีนี่จะมีตั้งแต่ดนตรีไทย เครื่องสายซิมโฟนีออเคสตรา และก็วงดุริยางค์ทั้งหมดก็นำไปสู่เรื่องของสิ่งแวดล้อม ไฮไลท์คือการแสดงเปิดงานค่ะ ที่เราจะเล่าเรื่องของชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ทุกๆคนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าความผูกพันระหว่างสายน้ำเจ้าพระยาและจังหวัดนนทบุรีนั้นมีความสวยงามเพียงใดค่ะ
แล้วในส่วนนี้ครับโครงการที่เด็กๆนำเสนอมาเนี่ยครับทางอบจได้มีส่วนในการเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไปพัฒนาหรือว่าเอามาใช้จริงในเขตพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีบ้างไหม
ค่ะค่ะสำหรับโครงการนะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่ทางโรงเรียนนะคะได้คิดขึ้นโดยครูนะคะโดย การรวมเอาสาระวิชาต่างๆนะคะเราก็มีการต่อยอดนะคะก็คือว่าเรานำมานะคะส่งเสริมในเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันจริงอย่างเช่นนะคะที่อย่างยกตัวอย่างนะคะที่ไปดูมาเป็นการทำโดรนนะคะซึ่งวัดค่าก๊าซต่างๆสำหรับแนวคิดนี้นะคะก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะเราก็คิดว่าเราอาจจะนวัตกรรมเล็กๆที่เด็กๆคิดขึ้นมา coding ที่เด็กๆสร้างขึ้นมาตรงนี้เราอาจจะนำไปต่อยอดในเรื่องของการวัดก๊าซค่าในการกำจัดขยะของที่สถานที่บ่อขยะของเรานะคะโดย ซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันว่า ในการรับกลิ่นนะคะมันก็จะเป็นเรื่องยากแต่เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะคิดนวัตกรรมตรงนี้ซึ่งเหลือเชื่อมากๆเพราะว่า ในระดับมหาลัยจะเป็นระดับมหาลัยที่คิดกันแต่จากการลงพื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยเป็นแค่ระดับมัธยมศึกษาปีที่4 5 6ซึ่งสามารถถ้าเกิดว่าเขาสามารถนำไปใช้ได้จริงเนี่ย จะเป็นส่วนที่ดีมากเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นเขานำไปใช้ที่บ้านแล้วก็ชุมชนของเขาเองนะคะนวัตกรรมส่วนนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาโดยความคิดของเด็กๆนักเรียนชาวนนทบุรีเองค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ท่านเชิญชวนในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับให้มาชม ผลงานของเด็กๆแล้วก็มาให้กำลังใจเด็กๆครับ
ครับก็ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการสำคัญนะครับที่จะช่วยนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราชาวเมืองนนทบุรีทุกท่านนะครับ เป็นโครงการที่ นำเยาวชนนะครับได้ มีการร่วมคิดนะครับ ร่วมแก้ไขแล้วก็ร่วมสร้างนวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมที่เด็กๆได้สร้างเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ในงานนี้นอกจากเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เด็กๆได้มีผลงานแล้ว ยังมีนิทรรศการที่จะบ่งบอกถึงแนวทางที่เราจะ รักษาสิ่งแวดล้อมของเมืองนนท์เราโดยเฉพาะปีนี้คือเกี่ยวกับการลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ ปัญหาฝุ่น PM 2.9 นะครับก็เป็นนโยบายสำคัญ เป็น PM 2.5 ครับ <laughs> แล้วก็เป็นนโยบายสำคัญนะครับของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับที่จะก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ของอบจ.ครับในการเป็น เมืองแห่งการศึกษานะครับเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมแล้วก็เมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
งานจัดขึ้นที่ไหนวันที่เท่าไหร่ยังไงครับ
อ๋อครับงานจัดขึ้นนะครับใน วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์และวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับณ ชั้น 4 นะครับอาคารเวสเกตฮอลล์นะครับศูนย์ห้างสรรพสินค้าเวสเกตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับโอเคเอาพอตัดต่อเอานะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ